กาย ฮารุรีวิวชีวิตรัก สิบห้า ปียังหวานในงาน In the Mood for Love Concert สุด Exclusive ริมทะเลสาบโครงการเรนวูดพาร์ค เรียกว่าอบอุ่นหัวใจไปทั่วทั้งงานกับคอนเสิร์ตสุด Exclusive In the Mood for Love ที่จัดโดยโครงการเรนวูดพาร์คและพาร์ทเนอร์แบรนด์ชั้นนำของไทย ภายใต้การดูแลของคุณวรพนิช รวยรุ่งเรือง ซี อี โอ หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทเรนวูดอินเตอร์เนชั่นแนลโครงการเมกะโปรเจกต์ mixed use ที่อยู่อาศัยระดับ ultra luxury มูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านบาท บนพื้นที่กว่า สองพัน ไร่ ย่านลำลูกกาคลอง สิบเอ็ด ไฮไลท์ในการนี้คือคอนเสิร์ตจากศิลปินแถวหน้าที่มาร่วมมอบความโรแมนติกผ่านเสียงเพลงไม่ว่าจะเป็นวงบีไฟ โนวันเอลและส้มมารีตามมาด้วย special talk กับครอบครัวคนดังอย่างกายรัชชานนท์ ฮารุสุประกอบที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ความอบอุ่นแสนโรแมนติกท่ามกลางทะเลสาบรูปหัวใจในโครงการเรนวูดพาร์คนอกจากนี้กายฮารุยังรีวิวชีวิตรักตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาให้ฟังอีกด้วยว่ายังหวานเหมือนเดิม
มาทางบ้านเลยค่ะ
ครับผม ครับ
เป็นยังไงบ้างมาดูบรรยากาศวันนี้
มาหลายรอบแล้วครับที่เนี่ยมาดูบรรยากาศคือที่นี่คือแบบ
อ๋อ
เป็นไงคีริน
เที่ยวเหรออยาก
คีรินอ้าวว่าว่าไปเลยสำหรับคีรินแล้วที่นี่เป็นไงลูก
ยังไงคีรินอยากได้ไหมลูก
สวยมาก
อ๋อ
อ่า แล้วไงอีก
ชอบอ่ะ
ชอบเวลาขับรถแล้วเลี้ยวเข้ามาแล้วไงลูก
หามันใหญ่เกินไปหาที่ไม่เจอเลย พี่พี่คิรินบอกว่า ตอนเข้ามาพี่คิรินบอกว่า ประตูใหญ่มาก
เออ
มีที่กว้างมาก
เออ เออ
โอ้ยวันนี้น้องๆคุยเก่ง
ก็อยากจะจะอยากจะหยุดอะมันก็หยุดตรงนั้นเลยอ่ะเออ
คือ มาถึงที่นี่ตีห้าแต่ได้เข้าโรงเรียนเจ็ดโมงเพราะว่าหาที่ไม่เจอ
อ่าเอาเลย
ว่า
อ่า เออเอาสิ ถามคำถามเดียวตอบได้ครึ่งชั่วโมงเออ
อันนี้บีบมานานไหมคะหรือว่าไม่ต้องเลย
ไม่ต้อง
เออได้บีบไหมได้บีบไหมพ่อแม่บีบไหมเออ
เออ enjoy วันนี้
แล้วพี่แปลว่าอะไร
บีบเออได้บอกไหมว่าให้ตอบว่าอะไรอะลูก
ไม่
อืมได้ใช่มาหลายรอบแล้วครับที่นี่คือบรรยากาศที่นี่ก็ดีแล้วก็เออเดี๋ยวจะเด็กๆจะมาเรียนที่ที่นี่ด้วยครับผมแล้วก็ คือ คือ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  ทุก ครั้งที่มา อย่าว่าแต่ครั้งแรกนะ ครั้งแรกก็ว้าวมากๆแล้ว แต่ทุกครั้งที่มามันก็แบบ มันว้าวมาก
อืม
แล้วมีความรู้สึกว่ายิ่งมาอยู่เนี่ย ยังไม่ได้ถึงไหนเลยก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มเป็น community มากขึ้นเออมีความรู้สึกว่าแบบทุกคนเริ่มจะรู้จักกันมากขึ้นทักทายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีความรู้สึกดีๆครับผมแล้ว
อืมอืมอืม จ้ะ จ้ะ
ยิ่งที่นี่เขาก็มีจัดกิจกรรมตลอดอ่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวตรุษจีนบ้างเดี๋ยววาเลนไทน์คือทุกเทศกาลพลาดไม่ได้
อ่า
ครับผม
จ้ะ
ในหกเดือนคือมาหลายรอบมาก
อืม
ไหนจะงานวิ่ง
อืม
งานวาเลนไทน์เดี๋ยวมีเอ่อกินข้าว
อ่า
เดี๋ยวมีนู่นนี่นั่นคือมันคือ community อะ
ใช่คือเหมือนเหมือนเขาทำกิจกรรมมาเพื่อเหมือนบีบบังคับให้เราอยากซื้อบ้านที่เนี่ยจะได้ไม่ต้องเดินทางมาอย่างเงี้ย
แล้วใจอ่อนหรือยังคะ <laughs> มีเล็งไว้ไหมคะ
มีเล็งไว้ไหม
ใจอ่อนครับแต่ว่ามันไม่มีเงินครับ ไม่
มัน
เรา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 ซื้อที่ดินเอาไว้ก่อนที่
อืม จะมีตรงนี้
จะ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 ตัดสินใจย้ายเด็กๆมาเรียนที่นี่อยู่แล้วก็เลยจริงๆที่ดินมันไม่ได้ไกลจากตรงนี้เลยครับผมก็เลยไม่ไม่ได้มีโปรแกรมว่าจะ
อืม อืม อืม
ย้ายมาอยู่นี่
ย้ายมาแต่ว่าก็กะจะมา มีเพื่อนอยู่ที่นี่แล้วก็กะจะใช้บ้านเขามากกว่า
<laughs> แต่ว่า community ที่นี่น่าสนุกสนาน
สนุกครับผมก็มีดิดเดียมีน้องเดียมีดักกี้มีโอ้โหเยอะแยะเลยครับ
ดีค่ะดี
เออเออจ้ะก็วันนี้ก็บรรยากาศดีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เออพี่ฮารุเห็นมาถึงเรารู้สึกแบบ feeling ยังไงบ้างไหมคะ
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
มันเป็นมันเป็นอีเวนท์ที่เรารู้สึกว่ามันอบอุ่นเนาะ
จ้ะ
มันอยู่ในสวน มันแบบเพลงบรรยากาศทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบคิดว่าโชคดีมากเลยอ่ะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของ community นี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ตัดสินใจไม่ผิดแหละที่เอาลูกมาเรียนที่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย เออ มันอยู่ใน community ที่เรารู้สึกว่ามันเอื้อต่อการโตสำหรับเด็กๆด้วยอ่ะ
อย่างเด็กๆเองก็ happy มากเหมือนกันที่ได้อยู่ใน
ครับ
community นี้
นี่ต้องถามเขาเลย
เออ
ต้องถามเขา
ถ้าย้ายมา สมมติที่นี่เปิดเทอมแล้วเราย้ายมาแล้วเราจะ happy ไหมลูก
Happy ครับ
ทำไมครับ
แบบ ไม่รู้อ่ะมัน happy อ่ะ
อ่าแล้วในล่าล่ะคะ
Daddy บอกว่า activity เยอะ
อ่า
อ่
ชอบ
กิจกรรม
า
ไหมคะ
เยอะ
ชอบทำ
ครั้งที่แล้วลูกมาทำอะไร
ชอบทำกิจกรรมไหม
ครั้งที่แล้วมาทำตีกอล์ฟ
มาตีกอล์ฟ
เออ
สนามกอล์ฟใหญ่มาก
เออแล้วไอเดนล่ะลูก ถ้าย้ายมา happy เลยไหมลูก
Happy มาก ๆ เลย
ทำไมอะครับ
เอิ่ม
เออเพราะอะไรคะ
เพราะอะไร
มันใหญ่
มีเหตุผลอะไรบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่น่าถาม
อ่าอ่าแต่ว่าก็มาก็คือถามถึงวาเลนไทน์ค่ะเพลงเข้าพอดีพี่อาย
ครับผม
หวานฉ่ำจังเลยพูดถึงพี่ฮารุในแคปชั่นแบบว่า
ใช่ ครับ
ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้
อ่าครับก็นั่นแหละคือ มันผ่านระยะเวลา มาแบบ ที่กายไม่เคยคิดเลยว่ากายจะได้ใช้ชีวิตกับคนหนึ่งคนได้แบบยาวนานขนาดนี้ แล้วมันก็เป็นการที่ยาวนานโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามัน นานมาก
ค่ะ
เออมันมันมันรู้สึกมันรู้สึกดีทุกๆวัน ถึงแม้ว่าวันวาเลนไทน์อาจจะกายไม่ได้ทำอะไรแบบพิเศษ
ค่ะ
ไอ้บอกบอกให้ลูกบอกเลย
แต่ว่า
วาเลนไทน์เกิดอะไรขึ้น
อ่าวาเลนไทน์เป็นยังไงบ้างที่บ้านเรา
วาเลนไทน์เกิดอะไรเกิดอะไร ดอกไม้เห็นดอกไม้ไหม
เห็น
ดอกไม้ที่บ้านช่อใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก เออ ใครให้
Mom.
มอมให้ใคร แล้ว Dad ให้อะไร
Dad. Nothing.
ให้อะไรนะ
Nothing.
nothing แปลว่าอะไรไม่มี
ไม่มีอะไร
ฮะ
เป็นอย่าเบียด
แล้วจะบอกว่า
มัน
เบียด
วันวาเลนไทน์อ่ะรู้ว่าตอนตอนเช้าก็บอกพี่กายว่าพี่กาย Happy Valentine นะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือนางหันมาฮะวันนี้วันวาเลนไทน์เหรอ คือคือ <laughs> คือกริบมากรู้บอกวันนี้วันวาเลนไทน์อ๋อเหรอวันนี้วันวาเลนไทน์เหรอแบบไม่มีอะไรให้เลยอะไรเงี้ยแต่ฮารุว่ารู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาอยู่แล้ว
เออ
แล้วเราก็อยู่อย่างนี้กันมาแบบที่ฮารุรู้สึกว่า ทำไมเราต้องคาดหวังแค่เฉพาะในวันวาเลนไทน์เนาะเออ
อ่า
ก็วันอื่นๆ เดี๋ยวเขาก็หานู่นหานี่มา หรือถ้าจะไม่มีก็ไม่เป็นไรฮารุคิดว่าเขาเขา เขาเสมอต้นเสมอปลายแบบเนี้ย แล้วฮารุว่ามัน happy อยู่กันแบบนี้ดีกว่า
แต่ความรู้สึกที่พี่กายแสดงออกมาวันนั้นเราแบบว่า ยิ้มยิ้มไหมคะ ความรู้สึกที่เขาแบบแสดงออกผ่านโซเชียลก็ดีกับตัวเราก็
ผ่านโซเชียล
อ๋อผ่านโซเชียลพี่กายมาลงตอนกลางคืนเนาะแล้วแล้วฮารุหลับแล้ว
ดีอะไร เออ
แล้วเขาก็เลยสะกิดบอกให้มาอ่านแคปชั่น
เอาสะกิดด้วย
สะกิดให้มาอ่าน
อ๋อเราไม่เราไม่ได้เล่น
หลับไปแล้ว
เราหลับแล้ว
<laughs> อ๋อ อ๋อ
แล้วแล้วเขาก็บอกว่าให้มาอ่านแคปชั่นหน่อย แล้วฮารุก็บอกว่าพรุ่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวค่อยอ่านแคปชั่น มีทั้งวันเลยมามามาเขียนอะไรตอนหลับไปแล้วอะไรอย่าง
อ่า
อืม
เงี้ย เออ แล้วเขาบอกเขาหา เขาอะใช้เวลาหารูปกว่าจะทำให้มีแบบหลายๆรูปอะ
อันนั้นมันเป็นรูปวันที่สิบ
รวม สิบสี่
สี่กุมภาของแบบทุกๆปีนะ
ห้าปี
เออใช่ <laughs> ซึ่งความแปลกคือ สิบสี่กุมภามันควรมีรูปคู่แบบเยอะนะทุกปี
ค่ะ
หายากมาก มีแต่รูปลูก
อ่า
ดังนั้นมีแต่รูปลูกเยอะมากเลย ไม่ไม่ค่อยได้มีรูปคู่กันสักเท่าไหร่ แต่ส่วนมากรูปอะมันจะอยู่ในโทรศัพท์ฮารุ
จ้า
เออ
เออ
อะไรประมาณนั้น
จ้า
ก็ดีนะ เขาเขา มันก็เป็นแคปชั่นที่เราอ่านแล้วรู้มันมันสั้นนะแต่มันอ่านแล้วมันก็แบบ เออจริงว่ะมันสิบห้าปีแล้วอะแล้วมันก็อยู่ด้วยกันมาแบบ มันสิบห้าปีแล้วเหรอวะมันเร็วมากอะเออมันบางทีไม่ได้ถ้าเราไม่ได้มานั่งนับอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ มันสิบห้าปีอะเนี่ยเราเรารู้เชื่อแล้วว่ามันเวลาเราเราแบบไม่ได้นั่งนับรอคอยอะไรที่มันแบบเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่มันจะอะไรอย่างเงี้ยเวลามันจะผ่านไปเร็วที่เราไม่ได้คิดอะ
อ่าพี่กายหลงรักพี่ฮารุทุกวันเพราะอะไรคะ
ครับ คือคือ
คำถามยาก <laughs> ไม่ยากไม่ยาก
กายว่ามันเป็นเพราะว่ากายก็ได้เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ครับ
จ้า อืม
เอ่อแล้วพอได้เป็นตัวของตัวเองเสร็จปุ๊บ เขาก็
ขยับมา
เขาก็เป็นเป็นเป็นผู้หญิงที่ ช่วยให้เราได้เป็นเวอร์ชั่นของเราที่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 ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เอ่อผมคิดว่าอันนั้นอ่ะมันมันเป็นสิ่งสำคัญว่าทำไมกายถึงแบบ รักเขามาช่วงเวลานานได้ขนาดนี้คือ อย่างวันวาเลนไทน์มันคือแบบวันแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สำหรับกายแล้วก็คือแบบ มันมันมันสิบห้าปีที่อยู่กันมามันก็คือรักเขาทุกวันอ่ะมันก็เลยไม่รู้ว่าไอ้วันแห่งความรักมันสำคัญกว่าขนาดไหนอย่างเงี้ย
เออสิบห้าปีมันคือเหมือน
อืม
น้ำตาคลอแล้วน้ำตาคลอแล้ว
อันนี้พี่กายน้ำตาคลอหรือฮารุน้ำตาคลอ
<laughs> เพลงเดียเพลงได้เกิน
พี่กายจ๋าสิบห้าปีมันเหมือนกับลบคำสบประมาทที่เขาเคยว่าเราไหมแบบว่าท้อง
อืม
เออ
เร็วอะไรอย่างเงี้ย
สมัยนู้นนะ
ครับก็ ไม่ได้ลบอะไรก็แล้วแต่คนจะคิดคือคือตอนนั้นเราก็มีแบบมีว่า ทำไมเราถึงอยากมีลูกทำไมเราถึงรีบอยากแต่งงานทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าโอ้อาจจะไม่รอดหรอกมั้งคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เด็กเกินไปหรือเปล่าจะอะไรแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นตอนนั้นมีความรู้สึกผมไม่ได้เด็กเกินไป แล้วผมก็ยืนยันคำนั้นมาถึงทุกวันนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนที่อายุเท่าผมตอนนั้นจะแบบเออพร้อมที่จะแต่งงานนะผมแค่มีความรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะมีครอบครัวเออแล้ว
อ่า
แล้วพอผมตัวผมเองอะพร้อมผมก็เลยมีความรู้สึกว่านี่แหละทำไมมันถึงอยู่กันมาได้สิบห้าปี
อืม
ครับผม
อ่า
แต่วันนี้มันก็เป็น สิบห้า ปีเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก อบอุ่นไปด้วยเด็กๆ อบอุ่นไปด้วยความรัก
ครับก็กายก็มีความรู้สึกอย่างนั้นว่าว่ากายก็อยู่ล้อมรอบความอบอุ่นมาสิบห้าปีแล้วก็แบบอยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปตลอดไป
อ่าอยู่ที่บ้านพ่อแม่สวีทไหมคะลูก เออเขาเขาเขาทำยังไงบ้างเขาทำยังไงบ้างเมาส์หน่อย
ได้เป็นไงสวีทยังไงลูก
บนห้องค่อยไปเชวี
อ่า
<laughs>
คุณท้องค่อยเป็นสวีท
ยังไงลูกพี่กาย
รู้ได้ไงเราเห็นหรอ
เขายังไง <laughs> เอายังไงกับคำตอบนี้ครับ
ครับมันอาจจะแบบ เออมีสัมผัสได้
เขามาได้แบบไหนอะ
ใช่ไหมเออเอออันนี้ลินจิตสัมผัสหรือเปล่า
พี่ฮารุยังไงกับความคิดเห็นของลูกคะ
เออ มันเป็นอยากรู้เหมือนกันว่าใช้ประสาทสัมผัสอันไหน
อืม
เออ
เออคือเสียงเหรอ
คือคือบ้านอยู่คนละฝั่งเลยนะ
หรือว่า หรือว่าเออ
เออ
เออ
อะไรเหรออะไรอะ
เออแล้วมีแอบลูกบ้างไหมแบบว่าสะกิดกันแล้วแบบไม่ให้ลูกรู้
ใช่
มันนอนคนละห้องไง
ไม่มีไม่มีเราก็รักกันแบบนี้ไม่ว่าจะข้างในหรือข้างนอก
อ๋อ อ่า
ครับผม
ไปถึงอะไรข้างในข้างนอก
ไม่ไร <laughs> นั่นแหละ
แต่จริงๆเป็นคนแสดงความรักให้กันตลอด
ข้างในห้องนอกห้อง
เฮ้ย
เวลาอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ
เออ
อะไรนะครับ
ถ้ามีโอกาสก็จะแสดงความรักให้กันตลอดอยู่แล้ว
เออใช่ครับผมมันมันก็เราก็รักกันแบบเราก็กอดกันจุ๊บกันหอมแก้มกับลูกกับอะไรก็
อ่า
อืม
ทำเป็นเรื่องปกติอะครับตอนแรกๆกายไม่กล้านะ
อืมอืมอืม
กายไม่กล้าจุ๊บ ปากลูกอะ
อืม
แบบมันมีความรู้สึกว่าแบบ มันมันแปลกอะ
จ้ะ
เออแต่แบบ ตอนนี้ไม่แปลกแล้วดาดาจุ๊บปากป่ะลูก
ชินทุกทุกวัน
เช่น
เออ